นานมาแล้ว ในหุบเขามรกต มีตำนานเล่าขานถึงดวงตาแห่งมังกร ว่ากันว่ามันซ่อนพลังวิเศษ ผู้ใดได้ครอบครองจะได้รับพร แต่ก็ต้องแลกด้วยคำสาป นี่มันอะไรนะ เด็กหนุ่มชื่ออาริมองเห็นแสงประหลาดลอดออกมาจากซอกหิน เขาคลานเข้าไปด้วยความอยากรู้ พบว่ามันคืออัญมณีสีแดงก่ำส่องประกายราวมีชีวิต สวยจัง อาริเอื้อมมือไปสัมผัส ทันใดนั้น ภาพนิมิตก็ฉายชัดในหัวเขา เห็นมังกรโบราณกำลังต่อสู้กับกองทัพปีศาจ เจ้าเลือกแล้วสินะ เด็กน้อย เสียงกระซิบดังก้องในหัว อาริสะดุ้งโหยหยง ถอยหลังกรูด ใครน่ะ ข้าคือผู้พิทักษ์ดวงตาแห่งมังกร พลังนี้จะช่วยเจ้าได้ แต่จงจำไว้ คำสาปจะตามมา อาริกำดวงตาไว้แน่น เขาตัดสินใจแล้ว เขาจะใช้พลังนี้ปกป้องหมู่บ้านของเขา แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายก็ตาม เพราะบางครั้ง พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็มาพร้อมกับภาระที่หนักอึ้ง